ヒルチャールのお兄。
สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact ซึ่งวันนี้มี Event ใหม่เข้ามานะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่า ฮึบฮึบ Event ใหม่ก็จะชื่อว่าความปรารถนาแห่งน้ำบริสุทธิ์นะครับ โดยของรางวัลก็จะมีตัวของ Endora เป็นซีรีส์ตัวใหม่ น้ำ Primogem สมุดอัพเวล แล้วก็เงินนะครับ โดยจะมีตัวที่ได้รับ buff พิเศษก็คือ กันยูโรซาเลียดิโอนาหูเต่าซินหยาง เคอร์ชิง ลิซ่า ฟิชเชล แล้วก็โนเอลนะครับ ไป เราไปทำ quest กันเลยดีกว่า ฮึบ ชื่อว่าสายธารแห่งชีวิตนะครับ ไป อ๋อ เราต้องไปที่มอนสตาร์นะ ไปเลย ฮึบฮึบ เมื่อทำ quest เสร็จนะครับ เราก็จะเปิด เอ่อ เหมือนกับ dungeon การเรียนรู้ของ Endora สายธารของชีวิต พื้นที่สำรวจคือ Sunlight Mountain Site ซึ่ง อ่า เราจะต้องใช้ตัวของน้ำโยนลงไปอย่างนี้ ไป เราไปลองเลยดีกว่า ก็ไปลองสำรวจกันนะฮะยังส่วนความเดือดดาลเรายังเข้าไม่ได้นะ ไป เราไปช่วย Endora จับ Oceanic Creature กัน ซึ่ง โอเค เรามาที่พื้นที่เตรียมจับแล้วนะครับ เราต้องเอาในส่วนของไอเทมใหม่ที่เราได้มาใส่ก่อนนะ ปึ๊บ ใส่ไป มา วิ่งไป เราเห็นมอนแล้วฮะ เราต้องช่วยจับ โอเค สามารถเรียกแอนโดรามาได้ใช้ skill แทนแทนที่ Bubble Spirit ซึ่งเราก็จะใช้ เป็นเหมือนกับ นี่โยนมันไป คล้ายๆของแอมเบอร์อะฮะ ได้ไหม ฮึบฮึบ มา มาที่ตรงนี้นะฮะ พูดคล่องขึ้น โอเค เราก็จะจบวันนี้ ซึ่ง เราสามารถเคลมของได้นะครับ โดยที่ ผมขอดูนิดนึง มันก็จะมีสมุดบันทึกเอาไว้นะฮะ ว่าอัปเกรดขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงเนอะ ทีนี้เราจะมีอีกอันหนึ่งคือ เป็น quest ความเดือดดาล ของ Rhodeia ไปเราไปลองดูกัน ฮึบ เราไปกันเลยฮะ มา ผมคิดว่าน่าจะเป็นการตีบอสน้ำนะ เราไปลองดูกัน นี่ไง จะมีเป็นของดันเจียนละ ฮึบฮึบ อ่ะเราหลบ จุดเกิดของมันดู โอเค มา ไปคุยดูนะฮะ อ่า ตัวที่ได้รับความต้านทานน้ำเพิ่มขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานขึ้น ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ เราท้าทายไป เหมือนเข้าดันเจียนแน่เลย อ๋อไม่ ปึ๊บ ตั้งค่าทีม ผมจะเอาทีมนี้เลยแล้วกัน ลองดู จริงๆ ชิงชิวเนี่ย ไม่ ไม่น่าใช้
故郷からの死か、それとも警策の水を犯す者か。
เฮ้ย เก๋ แต่ว่าเรายิงเขาไม่ได้นะ
食らいなさい。
เอาได้ละ ปึ๊บ
お前らを逃がさない。
反省しなさい、酔っ払いさん。
เติมเลือดก่อน
万物の形へ変化する。
โอเค คราวนี้เราจะต้องตีตัวนี้เลยใช่ไหม
よっ、行こう。
มีกระรอกน้อยให้ตี
行こう。
เออ นี่เนี่ย
こいつはどうだ？
เราลอง เราลองกันก่อนนะฮะ ปึ๊บ โอเค ต้องตีวนไปเรื่อยๆเลยเหรอ เออ เออ
あたしを甘く見な。
ปึ๊บ มา เคลียร์หมดละ ปึ๊บ
いってらっしゃ
ดูดเลย
い。
นี่แน่ โอเค สไลด์ เอ่อ
捕まえたにゃ。
อ่ะ
岩を切り裂く激流よ。
おとなしくしやがれ。
ใช้ฟิตฟูลแรปิด อ๋อ หลีกเลี่ยงความเสียหาย เป็นฟังก์ชันนะครับ โอเค ลงที่เดิมมาฟู
殺生の波。
เออ วิ่งวิ่งวิ่ง ทันไหม ทันอยู่ ทันอยู่
水の中で苦しむが。
เออ โอเค ปึ๊บ นี่แน่
あたしを甘く見ないで。
นี่แน่ โอเค รอแป๊บ
汚れたものは取り払うのみ。
เออ อะไรอ่ะ โอเค
動くべき。
ระเบิดนะครับ ต้องหนีนะอันนั้นอ่ะ
岩を切り裂く激流よ。
ปึ๊บ
捕まえたにゃ。
อ้าว ผมเพลินว่ะ โทษที
反省しなさい、酔っ払い。
ปึ๊บ
水の中で苦しむが。
มา มา ปึ๊บ ตีไป โอเค เราก็จะได้เหมือนกับ achievement มาไหม ผมดูซิ Pure Water Revive ให้เราใช้ Heart of Spring หนึ่งอันที่เราได้จากการเก็บโปเกมอนตะกี้ อ่า ก็จะได้ของบวกกับ ไอ้นี่นะครับ ซึ่งเราสามารถ ใช้ อ่า เรซินได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมลองใช้เรซินดูดิ ซึ่งผมจะใช้เรซินดูนะ ปึ๊บ ก็จะได้เหมือนเดิมนะ สมุด คล้ายๆ เราจะได้ของคล้ายเลไลอะครับ แต่ว่าเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ โอเค แล้วสำหรับอย่างอื่นผมมีอะไร ได้อีกไหม ก็เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งจะมีความคืบหน้าของความสำรวจ ถ้าเราเก็บครบทุกแห่งแล้ว เราก็
お客さんが一人、
จะสามารถที่จะ
二人、
ได้ตัวของไอ้นี้ได้นะฮะ
三
ได้ตัวของ อ่า ซีรีส์ตัวใหม่ เนาะ หลักๆคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ สำหรับ Event นี้นะ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
イルチャールの。
แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะ ซึ่งเพจ Facebook หมีเหงา Channel ก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ